สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะตั้งใจจะมากวาดลานวัดค่ะ แต่ว่าพอมาเจอนะคะ ทุกคนเห็นรถไหมเห็นรถฟ้าไหมคะ น้ำเนี่ยท่วมเกือบครึ่งล้อรถนะคะ เกือบถึงเข่าเราอะ่ะ อืม ทุกคนฟ้าตั้งใจจะมากวาดลานวัด คือเอ่อตอนนี้ก็กวาดไม่ได้แล้วนะเนาะก็ได้ทำได้อย่างเดียวคือ ล้างบันไดแล้วก็ทำความสะอาดนิดหน่อยแค่นั้นเองค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดูใหม่นะคะ วันนี้ฟ้ามาช่วงบ่ายๆค่ะ น้ำขึ้นขนาดนี้แล้ว เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนค่ะ แต่วันนี้ก็ลงบ้าง แต่ไม่ทั้งวันนะคะ คืนนี้ไม่แน่ฝนอาจจะลงอีก น้ำเหนืออาจจะมาก็ได้นะคะ ก็เลยเดี๋ยววันนี้กลับไปก่อนค่ะ กลับไปก่อน พรุ่งนี้จะเอาเต็นท์มาให้พระหลวงพี่ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ อาคารเรียนบาลีนะคะ อาคารเรียนบาลีข้างหน้าเนี่ยค่ะ ส่วนเดี๋ยวขวามือเนี่ยก็จะเป็นโบสถ์ค่ะ หลวงพี่ท่านก็จะมาอาศัยอยู่ตรงที่โบสถ์นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาเต็นท์มาให้ เผื่อฉุกเฉินเรามาไม่ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ โบสถ์หลังนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูค่ะ